ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจนะครับ วันนี้นางเอกก้อยชลินีเข้าโรงพยาบาลแบบด่วนนะครับ ซึ่งพบว่าน้องมีอาการกล้ามเนื้อบริเวณรอบไหล่เนี่ยอักเสบนั่นเองครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านแฟนเพจเกาะติดหมอลำดัง ก็ได้มีการอัปเดตอาการป่วยของนางเอกก้อยชลินีนะครับ ท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวครับ วันนี้ก้อยชลินีครับทุกคนมีอาการอรอบไหล่เนี่ยอักเสบนั่นเองครับทุกคน แล้วก็พบก้อนเนื้อบริเวณไหล่ซ้ายด้วยนั่นเองครับทุกคนทำให้น้องมีอาการจับไข้นะครับทุกคนก็เลยทำให้แบบว่ายกไหล่เนี่ยไม่ได้เลยทีเดียวครับ มีอาการปวดนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนส่งกำลังใจไปให้นางเอกก้อยคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับทุกคนท่ามกลางแฟนๆครับที่เข้าไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามในวันนี้นะครับ ในส่วนของก้อยชลินีเพิ่งเข้าห้องอัดเสียงไปครับทุกคนสำหรับเพลงฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นนั่นเองครับทุกคนซึ่งวันนี้เราก็จะได้เห็นว่าน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องสาวสุดที่รักของก้อยนะครับก็ได้มีการแชร์ออกไปครับทุกคนเพื่อเป็นการโปรโมทเพลงให้กับพี่สาวด้วย และซึ่งวันนี้ครับทุกคนท่ามกลางแฟนๆของน้องอุ๋งอิงครับทุกคนที่เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันต่อครับทุกคนเพื่อเป็นการโปรโมทช่วยกันเนาะอย่างที่บอกว่าก้อยชลินีเนี่ยก็เป็นไอดอลนะครับทุกคนของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยนั่นเองครับซึ่งวันนี้น้องก็มีอาการป่วยนะครับทุกคนก็นะก็ขอให้รักษาตัวแล้วก็ให้หายโดยเร็วนั่นเองครับสำหรับก้อยชลินีอย่างที่บอกครับทุกคนว่าคือการอักเสบบริเวณรอบไหล่เนี่ยถ้าใครไม่เป็นเนี่ยต้องบอกว่า ไม่รู้จริงๆนะเพราะว่ามันทรมานจริงๆเพราะอิมเคยเป็นนะครับทุกคนเคยบริเวณรอบไหล่เนี่ยอักเสบคือจนกระทั่งที่แบบว่า แต่อุ้มอิมอ่ะไม่ได้ถึงขั้นว่าจับไข้เหมือนน้องก้อยชลินีน้องก็คงจะมีอาการปวดมากจริงๆอ่ะจนทำให้มีพิษไข้ครับทุกคนอุ้มอิมก็เคยเป็นครับทุกคนกับการปวดไหล่คือเนี่ยเราเป็นคนหลังค่อมแล้วก็เราค่อนข้างที่จะนั่งทำงานแล้วก็ใช้ energy เยอะในการทำงานครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาการปวดไหล่พอมันสะสมไปครับทุกคนแล้วก็ไม่ได้รับการรักษา มันจะมีอาการปวดแล้วก็มีมีอาการอักเสบเรื้อรังได้ เพราะฉะนั้นแล้วครับดีแล้วครับที่น้องเข้าไปรีบไปพบคุณหมอแล้วก็จะได้รีบรักษาพยาบาลแล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนาะจะได้รักษาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าในเรื่องของกล้ามเนื้อหรือว่าอะไรต่างๆครับทุกคนเมื่อมันอักเสบมาแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรกระดูกอะกระดูกทับเส้นมันจะจะลามไปแบบนั้นอันนี้อุ้มก็ไม่เข้าใจว่าในเรื่องของกระดูกอะไรต่างๆแต่ทีเนี้ยพอ เห็นนางเอกเป็นแบบนี้แล้วครับทุกคนค่อนข้างที่จะเป็นห่วงนะครับก็ขอให้น้องรักษาตัวให้พร้อมนะทุกคนรักษาตัวให้พร้อมก่อนแล้วค่อยกลับมาทำงานแบบนี้ดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นถ้าฝืนเนี่ยมี่มองว่าก็อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยสุขภาพร่างกายเนี่ยแย่เลยแล้วก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันดีว่าก้อยชลินีนะครับน้องก็ออกงานบ่อยมากๆแล้วก็ทำงานแทบจะทุกวันเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นว่าน้องเนี่ยต้องโชว์ต้องยืนอย่างสง่างามแล้วก็ในเรื่องของ การใส่ส้นสูงอุ้มมองว่ามีผลมากๆ การใส่ส้นสูงยืนแล้วก็ยืนอย่างสง่างามแบบนี้ทุกคนอุ้มมองว่ามันก็น่าจะแบบรามไปถึงระบบกล้ามเนื้อต่างๆนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องพักฟื้นอย่างใหม่พัชรีเองก็เพิ่งป่วยไปเนาะเพิ่งป่วยไปน่าจะเป็นเกี่ยวกับนี่แหละเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเกี่ยวกับเส้นเหมือนกันแล้วคุณหมอเนี่ยก็งดให้ใส่ส้นสูงไปเลยนะสำหรับทางด้านคุณใหม่พัชรีคุณหมอให้งดใส่ส้นสูงเหมือนกับแล้วก็ให้งดงานคอนเสิร์ตไปเลยอ่ะในช่วงหนึ่งนะครับทุกคนแต่ไม่แน่ใจว่า คืองดใส่เฉพาะส้นสูงหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าออกงานคอนเสิร์ตได้หรือเปล่านะครับทุกคนเนี่ยร่างกายของศิลปินเพราะฉะนั้นก็ต้อง save ตัวเองให้ดีๆนะทุกคนสำหรับร่างกาย พยายามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือช่วงนี้เนาะคือมันมันเป็นไปตามแฟชั่นด้วยแหละทุกคนในการแบบการทำงานอ่ะอย่างเช่นวันนี้มีเทรนด์นี้มาใส่ส้นสูงแต่งตัวแบบนี้มันก็อาจจะทำให้มันมันด้วยการทำงานด้วยแหละทุกคนต้องตามเทรนด์ส้นสูงก็ต้องส้นแบบสูงมากๆอะไรเงี้ยครับทุกคนการที่เป็นนางเอกเพราะฉะนั้นมี่มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีผลหมดแล้วอุ้มมี่ไม่ทราบว่าน้องเนี่ยคือมีเกี่ยวกับอะไรมาบ้างใช่ไหมครับทุกคนแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่มิ่มพูดไปก็น่าจะมีผลแล้วก็มีมีส่วนเกี่ยวข้องแหละเพราะฉะนั้นก็ขอให้น้องนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็หายเร็วๆนะครับทุกคนแล้วก็รักษาตัวเองให้ดีก่อนเนาะค่อยกลับมาทำงานช่วงนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เห็นแบบมีงานตลอดเลยแล้วก็ในส่วนของ นางเอกตัวแทนหรือว่าอะไรต่างๆมิ่มมองว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็น่าจะมีคนที่สามารถทำหน้าที่แทนเหมือนกับว่ารักษาการแทนน้องก้อยเนี่ยได้อยู่นั่นเองครับทุกคนเนาะก็ขอให้น้องรักษาตัวเองให้หายเนาะแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นห่วงแล้วก็ในวันที่ยี่สิบนี้นะครับทุกคนฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นเนี่ยก็ใกล้จะปล่อย ออกมาเต็มทีแล้วนะทุกคนอุ๋งอิงก็มาโปรโมทให้ก็มีการออกมาแชร์แล้วก็พระเอกก็ได้เป็นน้องก้องวายุนะครับแล้วก็ทางด้าน นางเอกเนี่ยครับทุกคนก็รู้สึกว่าจะเป็นป๋อมแปมปะครับกับอีกน้องอีกคนนึงไม่มั่นใจว่าชื่อน้องอะไรเนาะมีน้องป๋อมแปมแล้วก็มีหลายๆคนเลยมีฮักแพงด้วยแล้วก็มีอีกหลายๆคนเลยนะครับทุกคนที่เข้าไปแสดงใน เอ็ม วี เพลงนี้ก็ขอให้ปังๆกันแล้วกันเนาะยี่สิบนี้ครับทุกคนฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นเราเห็นบรรยากาศน้องในห้องอัดแล้วก็ได้ฟังไปน้ำจิ้มแล้วเพราะมากแล้วก็เพลงนี้ก็เตรียมดังอีกหนึ่งเพลงเพราะว่าพ่อโจโปรโมทเยอะมากนะครับทุกคนสำหรับ ฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนอาการป่วยไม่มีใครอยากให้เจ็บให้ป่วยเนาะยิ่งเป็นตัวศิลปินเองแล้วเนี่ยเขามีหน้าที่ทำหน้าที่แบบมอบความสุขให้กับแฟนๆนะครับเราก็อยากให้น้องสุขภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรงไปตลอดนั่นเองครับทุกคนเนาะขอให้พักรักรักษาตัวแล้วก็อยู่ใกล้ชิดคุณหมอแล้วก็มีอะไรมี่มองว่าน้องก้อยควรไปปรึกษาคุณหมอเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแบบเรื้อรังกันไปใหญ่เห็นบอกว่ามีพบก้อนเนื้อที่ไหล่ซ้ายด้วยใช่ไหมครับทุกคนเนาะก้อนเนื้อที่ไหล่ซ้ายนี่แหละ นะต้องรีบไปพบคุณหมอแล้วก็เช็คอาการให้แบบละเอียดเนาะเช็คสุขภาพให้ละเอียดสำหรับน้องก้อยเจนี่เห็นวันนี้เห็นน้องนั่งรถเข็นแล้วรู้สึกเป็นห่วงเลยเป็นห่วงเลยนะทุกคนก็น่าจะปวดจริงๆแหละเพราะว่าไหลเหมือนแบบไหลน้องห่อมากวันนี้เห็นน้องนั่งนั่งรถเข็นน่ะนะครับทุกคน นะนั่งรถโรงพยาบาลนะครับอ่ะก็ขอส่งกำลังใจให้น้องก้อยชลินีแล้วก็วันนี้นะครับฝากทุกคนนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะแล้วก็เป็นกำลังใจครับขอเป็นข้อความที่ส่งกำลังใจไปให้น้องก้อยชลินีเนาะตอนนี้อาการป่วยของศิลปินเราจะเห็นเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นอาการภูมิแพ้อาการแพ้ฝุ่นต่างๆอันนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าช่วงนี้คือฝุ่น พี เอ็ม เยอะมากๆแล้วก็สุขภาพสำคัญที่สุดนะครับก็ขอให้คนด้านหน้าเวทีเนาะก็ต้องรักษาสุขภาพช่วยกันด้วยนะครับไม่สูบบุหรี่สูบบุหรี่ก็ต้องไปสูบไกลๆเพราะว่าถ้าสูบด้านหน้าเวทีเนี่ยโอ้โหกลิ่นลอยไปถึงศิลปินเลยโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ฝุ่นต่างๆเงี้ยนะครับทุกคนเจ้าภาพท่านไหนที่แบบว่ามีสถานที่ที่มันเป็นฝุ่นก็ต้องเอาน้ำมาฉีดเนาะเพื่อป้องกันช่วยกันนะทุกคนสำหรับวงการหมอลำเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ส่งกำลังใจครับไปให้นางเอกก้อยชลินีก็ขอให้น้องหายเร็วๆแล้วก็กลับมาทำหน้าที่นะครับเป็นนางเอกนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะขอให้น้องปลอดภัยแล้วก็ขอให้น้องกลับมานะครับเร็วๆแล้วก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับจากทางด้านแฟนเพจเกาะติดหมอลำดังด้วยน่าจะเป็นเพจของพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำพี่นิกกี้เป็นแอดมินแหละเราจะเห็นคลิปของพี่นิกกี้เนี่ยออกมาเปิดเผยบ่อยๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจไปให้นิกกี้พี่นิกกี้นะครับทีมงานขอบตาดำด้วยที่แบบโอ้โหอัพข่าวสารต่างๆให้กับพวกเราเนี่ยได้ชมได้ฟังกันตลอดเลยจะเป็นข่าวองค์อิงข่าวทุกคนในวงเลยเราก็จะได้ทราบความเคลื่อนไหวจากเกาะติดหมอลำดังนี้เลยครับทุกคนก็เข้าไปกดติดตามกันเยอะๆเลยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้น้องก้อยชลินีนะครับ